เล่นสงกรานต์นี้แหมก็จะต้องมีความปลอดภัยนะครับ เรื่องของแอลกอฮอล์เนี่ยเขาอยากให้เป็นสงกรานต์ปลอดภัยไร้แอลกอฮอล์ฮะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าเล่นสงกรานต์ก็สนุกสนาน แต่ถ้ามีแอลกอฮอล์ขึ้นมาเนี่ยก็ต้องเล่นแบบแบบหวาดระแวงนะคะ
ครับ
เรื่องนี้ปลัดกระทรวงมหาดไทยอยู่เฉยไม่ได้เลยค่ะ นายสุทธิพงษ์จุลเจริญนะคะ ปลัดบอกว่ามาตรการจัดระเบียบสังคมต้องนำมาใช้นะคะ ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ปราบปรามผู้มีอิทธิพลการจัดงานรื่นเริงกิจกรรมต่างๆเนี่ยสนุกได้แต่ว่าต้องดูแลความปลอดภัยด้วย โดยเฉพาะช่วงเทศกาลสงกรานต์เนี่ยเขามีเรื่องของการเล่นน้ำสาดน้ำนะคะ ก็ปีนี้นี่กระทรวงมหาดไทยก็เลยสั่งการไปยังทุกจังหวัดค่ะ พร้อมขอความร่วมมือกรุงเทพมหานครเองด้วยนะคะ ให้ดำเนินการตามมาตรการที่กำหนด เพื่อให้งานที่มันรื่นเริงเนี่ยเทศกาลสงกรานต์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยเป็นไปอย่างเรียบร้อยค่ะ สร้างความปลอดภัยในที่สาธารณะให้แก่ประชาชนแล้วก็นักท่องเที่ยว ก็จะมีการจัดประชุมชี้แจงซักซ้อม ทั้งผู้ประกอบการ เพราะว่าเดี๋ยวผู้ประกอบการเนี่ยก็นอกจากเป็นเจ้าบ้านที่ดีแล้วเนี่ยก็ต้องเป็นพ่อค้าแม่ค้าด้วยเนาะก็ต้องดูแลในพื้นที่ของท่านเองด้วยผู้จัดกิจกรรมเนี่ยต้องทราบแล้วก็ต้องคุยกันเป็นระยะระยะนะคะ
อืม ครับ
ถึงเรื่องของความปลอดภัยระเบียบกฎหมายที่ต้องปฏิบัติต้องใช้ร่วมกัน ประมวลกฎหมายอาญา เช่นห้ามเสพสุราของมึนเมา แล้วก็พฤติกรรมวุ่นวายต่างๆของผู้ที่มีพฤติกรรมที่ไม่น่ารักอะนะนะคะ
ฮะ
ก็ต้องช่วยกันดูด้วยนะคะ เรื่องของการครองสติไม่ให้ในขณะที่อยู่ในถนนสาธารณะกรณีที่มีการจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยขอให้เข้มงวดกวดขัน แล้วก็ตรวจตราผู้จัดกิจกรรม ให้เป็นไปตามพระราชบัญญัติควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เช่น ห้ามขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ให้กับเยาวชนใช่ไหมที่มีอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปี
ครับ
อ่าอย่ามาถามนะว่าเออบางทีดูหน้าดูไม่ออกเลยคิดว่าน้องเขาแบบยี่สิบเอ็ดแล้วอะไร
อืม ครับ
ก็ขอดูบัตรประชาชนค่ะเพราะว่าคนเราไปไหนอ่ะเราต้องพกบัตรประชาชนเราไปต่างประเทศเรายังพกพาสปอร์ตเลยนะคะพกติดตัวเนาะเพราะว่ามันเปียกน้ำได้ก็ห้ามต่ำกว่า
ตรวจบัตรกันเลยฮะ อืม ฮะ ฮะ
ยี่สิบ ปีบริบูรณ์นะคะห้ามไปขายให้เขานะคะห้ามขายแอลกอฮอล์เกินกว่ากำหนดเวลาที่กฎหมายบัญญัติไว้ด้วยแล้วก็ควบคุมจำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมให้มันเหมาะสมกับพื้นที่ไม่ใช่เข้าไปแล้วก็เบียดเสียดกันนะคะแล้วก็ไม่ให้แออัดหนาแน่นจนเกินไปนะคะนอกจากนี้นะคะก็กำชับเจ้าหน้าที่เรื่องความ
เออ อืม
การดูแลเรื่องของอาวุธปืนยาเสพติดการค้ามนุษย์และเวลาเปิดปิดการปล่อยปละละเลยหรือยินยอมให้เด็กและเยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีไปใช้บริการเนี่ยก็คือหมายถึงว่าผับบาร์แหละนะ
ครับ
หากหากพบเนี่ยนะคะดำเนินการเข้มงวดเลยนะให้เจ้าหน้าที่อ่ะเอาเรื่องดำเนินการอย่างทันทีแล้วก็หากว่าเจ้าหน้าที่เองเนี่ยปล่อยปละละเลยเนี่ยก็พิจารณาค่ะที่จะดำเนินการทางวินัยและทางปกครองกับตัวเจ้าหน้าที่เองอย่างจริงจังด้วย
ฮะ เออ ครับ
อืม
อืม